วัสดีค่ะ
สดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราที่ช่อง
Temco AP Channel
วันนี้มาเรียนภาษาวันหยุดสุดสัปดาห์มาเรียนภาษาเมียนมากับพี่เมย์นะคะ แล้วก็วันนี้มาพบกับมะนาวกับพี่เมย์นะคะ วันนี้ให้พี่เมย์จากครั้งที่แล้วให้พี่เมย์ทวนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อ่าใช่ ก็จากครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนไปทั้งหมดด้วยกันสี่คำนะคะคำแรกนะคะ สวัสดีค่ะคำที่สองขอบคุณคำที่สามขอโทษแล้วก็ bye bye นะคะ
บายบาย
ทวนกันเลยเนาะ
ละ
คำแรกนะคะ สวัสดี မင်္ဂလာပါ คำที่สองขอบคุณ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် คำที่สามขอโทษนะคะ တောင်းပန်ပါတယ် คำที่สี่ bye bye ก็ တာ့တာ
ตาตา
bye bye นะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มาเริ่มเรียนภาษา วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรคะภาษาพม่าวันนี้
ก็หลังจากที่เราทักทายกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะแบบว่ามีการถามต่อไปว่าเกี่ยวกับเออสบายดีไหมทักทายคุยหาเรื่องคุยไปเรื่อยๆหรือแม้กระทั่งการบอกลาหรือการต้อนรับอะไรต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะยากอีกขึ้นมาอีกนิดนึงนิดเดียวยากนิดเดียว
โอเคค่ะ
ใช่นะคะ
โอเคค่ะ นั้นคำแรกเลยเนาะอยากให้พี่เมย์
คำแรก
อะไรดี
ก็เราจะถามเขาว่าสบายดีไหม
สบายดีหรือเปล่า เพื่อนเราไปถึงไหน
เราจะถามว่ายังไง ก็ให้ถ้าสบายดีไหมก็เราจะพูดคำว่าเนกองลา
เนงกองลา
อีกทีหนึ่ง
เนงกองลา
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียงเอ๊ เนกองลานะคะ
เนงกองลา
โอเคแปลว่าสบายดีไหมนะคะ
คำต่อไปเลยค่ะพี่เมย์
คำต่อไปนะคะ เมื่อเราพูดคุยกันทักทายกันแล้วก็เราอยากจะบอกโอ๊ยดีใจจังเลยนะคะ ที่ได้พบคุณนะคะ
ยินดีที่ได้พบคุณ กับวันคืนที่
ดีใจที่ได้พบนะคะ จะพูดว่า ตุยยาดาวังตาบาเด
โอ้
ยากไหม
<laughs> ยาก
ตุยยาดาวันตาบาเดนะคะ
มันไม่ยากแต่มันยาว
อ้าวไม่ว่าแต่มันยาวนะคะ มันจะแบ่งเป็นสองคำด้วยกันสองสองท่อนด้วยกันนะคะ ตุยยาดานะคะ
ตัวยาดา
แปลว่าที่ได้พบนะคะ
ตัวยาดา
วันตาบาเด แปลว่า ยินดีนะคะ พอมารวมกันก็แปลว่า ยินดีที่ได้พบนะคะ ตุยยาดาวันตาบาเด
ตัวยาดาวานตาบาเด
นี่ รอบนี้พัฒมะนาวพัฒนาขึ้นมากเลย
เก่งเก่ง โอเคคำต่อไปเลยค่ะพี่เมย์
คำต่อไปอ่าเอาคำนี้ละกันนะคำว่ายินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับก็โจโซบาเรนะคะ
โจโซบาเด
อืมสั้นๆง่ายๆเลยอุ้ยทะเล
เอ๊
ทะเล เออรอบนี้ รอบนี้มาแรงอ่ะ
โจโซบาเด
แสดงว่ามีมีการไปทำการบ้านมาแน่เลยนะ รอบนี้นะคะ
สุดยอดสุดยอดละ
ค่ะและหลังจากต่อไปนะคะ เราก็จะอ่ะล่ำลากันแล้ว เราก็นอกจากคำว่า bye bye นะคะ ตาตาแล้วเราก็จะมีอีกคำหนึ่งนะคะ ก็เป็นการว่าเออโชคดีนะ
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี
ขอให้โชคดี แล้วก็จะมีคำว่ากังกองบาซีค่ะ
โอเค กังกองบาเต
เอ
เอ๊ะวันนี้เก่งว่ะวันนี้
๊ โชคดีก็กังกองบาซีนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปพูดกันดูนะคะ
โอเค
อืม
ก็วันนี้พี่เมย์ก็ให้ความรู้ในภาษาเมียนมาเอ่อหลายๆคำเนาะก็มีทั้งหมดกี่คำนะคะวันนี้ที่สอนไป
มีทั้งหมด อ่าสี่
สี่คำ
สี่คำสี่ประโยคด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราทวนให้หน่อยเนาะคำแรกนะคะก็คือคำว่าสบายดีไหม
สบายดีไหม
เนก้องล่ะ เนก้องล่ะ
ยิน เหน่งกองล่ะ
อื
เหน่งกองล่ะ
มใช่ คำที่สอง
ตอกสองยินดีที่ได้พบค่ะ
ยินดีที่ได้พบนะคะ ตัวยาดาวันตาบาเด
ตัวยาดาวานตาบาเด
ตัวยาดาวันตาบาเดเออยินดีที่ได้พบนะคะ
โอเค
คำต่อไป
คือยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับนะคะ โจซูบาเด
โจโซบาเด
อืม โจซูบาเดเก่งอ่ะมะนาวเก่งอ่ะ
นี่
รอบนี้อ่ะสอง อี พี เองอ่ะ ภาษาพม่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากนะคะ คำต่อไปคำสุดท้ายนะคะ คำว่าโชคดี
โชคดี
อ่า กังกองบาซีค่ะ
กังกองบาเซ
กังกองบาซีใช่
กังกองบาเซ
เออ ถูกต้อง
อ๋อโอเค
ค่ะและสำหรับ อี พี นี้ก็ อี พี ที่สองของภาษาเมียนมากันแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปลองพูด ลองฝึกพูดดูนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับเราได้ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง
Temco AP Channel ของเราให้ด้วยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะถ้าอยากคอมเมนต์นะคะอยากว่าให้พวกเราทำอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะก็
ใช่ใช่
เราทั้งสองคนก็ลาไปก่อนก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
บ๊ายบาย